ของท่านเจ้าประคุณนั้น ก็มีมากมายเกินกว่าจะบรรยายได้หมด อัตชีวประวัติ ของท่านเจ้าประคุณ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ได้รับการเขียนถึงอย่างมากมาย และผ่านมาหลายรุ่น ในบรรดานักเขียนเหล่านั้น ต่างก็มีความเห็น ที่ไม่ใคร่จะตรงกันนัก ด้วยเหตุที่ได้ข้อมูลมาต่างกัน อีกทั้งระยะเวลา ก็ล่วงมานานกว่า100 ปี ประชาชนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้วัด หรือผู้ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านเจ้าประคุณสมเด็จ ต่างก็ล้มหายตายจากกันไปหมดสิ้น หลักฐานข้อเขียน หรือบันทึกเรื่องราวชีวประวัติของท่าน โดยส่วนตัวก็ไม่มี จะมีก็เหลือเพียงเรื่องราว จากผู้ใกล้ชิดท่านเจ้าประคุณสมเด็จ ที่จัดทำไว้เพียงบางส่วนเท่านั้น การจัดทำสารคดีอมตะพระอริยสงฆ์ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ที่สร้างขึ้นนี้ ได้ค้นคว้าศึกษาจากหลักฐานต่างๆ ตลอดถึงหนังสือ ที่บรรดาท่านนักเขียนท่านอื่นๆได้เขียนไว้ ที่จะมีข้อมูลความจริง และยึดถือได้นั้น เราขอยกเอาบันทึก ของมหาอมาตย์ตรี พระยาทิพโกษา สอนโลหนันเป็นหลัก ด้วยเหตุที่ท่านได้เรียบเรียงเอามาจากภาพวาด ที่เขียนขึ้น และที่ผนังพระอุโบสถ วัดระฆังโคสิตาราม สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี กล่าวกันว่า ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ ท่านเป็นเชื้อพระวงศ์พระมหากษัตริย์ โดยเป็นโอรสนอกเศวตฉัตร ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ปฐมบรมราชจักรีวงศ์ เมื่อครั้งที่พระองค์ทรงพระยศ เป็นเจ้าพระยาจักรี กับนางงุด บุตรสาวของนายผล และนางลา ชาวนาแห่งเมืองกำแพงเพชร ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ นามเดิมว่าโต ถือกำเนิดณวันพฤหัสบดี เดือน 5 ขึ้น 12 ค่ำ ปีวอก สำริดศก จุลศักราช 1150 ตรงกับวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2331 เวลาพระบิณฑบาต เมื่อเยาว์วัย ได้อยู่และศึกษาอักขระสมัย ในสำนักเจ้าคุณอรัญญิก อดีตเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์วัดบางขุนพรหมนอก หรือปัจจุบัน คือวัดอินทรวิหารบางขุนพรหมกรุงเทพมหานครท่านเจ้าคุณอรัญญิก ท่านเป็นชาวเวียงจันทร์ เป็นพระภิกษุผู้มีความรู้เชี่ยวชาญในด้านวิปัสสนาธุระ มีผู้คนเคารพนับถืออย่างมากในสมัยนั้น ครั้นถึงปีวอก พุทธศักราช 2342 เวลานั้น ท่านเจ้าประคุณอายุ 12 ปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร กับเจ้าคุณพระบวรวิริยะเถระ อดีตเจ้าอาวาสวัดบางลำพูบนปัจจุบัน คือวัดสังเวชวิสยาราม กรุงเทพมหานคร เป็นพระอุปัชฌาย์ต่อมาจะเป็นปีใดไม่ทราบแน่ ท่านเจ้าประคุณได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่ณวัดระฆังโคสิตาราม เพื่อศึกษาพระปริยัติธรรม กับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ หลวงปู่นาคปริญญาเอกตอนที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จจะย้ายมาอยู่ที่วัดระฆังนั้น มีเรื่องเล่าว่า คืนวันหนึ่ง ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระ